这次我真的睡着了。
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube พี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้ผมช่างชัยแฮนด์เมด เราไม่ได้มาสาธิตวิธีการทำหนังนะครับวันนี้ เรามาเก็บหน่อไม้กิมซุงที่อำเภอวังทองนะครับ วันนี้ เป็นหน่อไม้กิมซุง จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่าหน่อไม้กิมซุงที่นี่มีเยอะแค่ไหนครับ ไปกัน go ครับเพื่อนๆยามเย็นที่ไร่วังทองติดกับภูเขานะฮะ ติดภูเขา อำเภอวังทองตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่ไผ่กิมซุงอยู่นี่นะครับแต่นี่คือไม่ใช่นะครับอันนี้คือไผ่กิมซุงครับแต่ว่าที่เราจะไปเก็บไม่ใช่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ด้านข้างหลังครับ3 ไร่ ประมาณ3 ไร่เนาะเดี๋ยวไปถามคน เจ้าของอีกทีหนึ่งว่า ไผ่กิมซุงมีทั้งหมด ปลูกไว้ทั้งหมดกี่ไร่ นะฮะ นู่นไปกันนู่นแล้วครับไปแล้ว นี่ฮะอันนี้ เป็นบ้านพัก นี่ครับ อยู่ด้านหน้านี่ครับเป็นไผ่กิมซุง
ไปกลับก่อนเร็ว
<laughs> มันจิกหัวนะ จัดการ เข้าไปที่สวนไผ่ น้องไอซ์วันนี้เรามาทำอะไรกัน เก็บหน่อไม้ ไล่ใครคะลูก ไหนลุงเปียไหนลุงเปีย ไหนคนไหนลุงเปีย อ๋อ วันนี้มาทั้งครอบครัวนะครับ
เอาถุงเธอไปกับพ่อ
<laughs> ไปครับเก็บ นี่เก็บมาได้เป็นบางส่วนแล้วครับ
มาเก็บหน่อไม้นะครับ
เก็บมาได้บางส่วน
มีดเมียนเดียวเหรออ่ะ
นี่เลยครับไผ่กิมซุง เนื้อที่กี่ไร่อาไผ่กิมซุง มีทั้งหมดกี่ไร่2 ไร่ จำได้ไหมว่าปลูกไว้กี่ต้น ตก ไม่ถึงแล้ว <laughs> ขุดไปไหน ของตรงนี้สร้างมาที่หลังนะครับเนี่ย ก็เลยโดนขุดออก เหลืออยู่ประมาณสัก199 หลุม
โอ้มันบินละมั้ง
ขึ้น
โอ้
นะฮะ
กินอะไรมาน่ะ
อ่อน
เฮ้ยอ่อนก็มา
อ่อนนะเนี่ย
เพื่อนๆเคยเห็นต้นไผ่บินไหมฮะ
ไข่บิน
ไผ่บินบินยังไงอะ
เรียกว่าลูกหลาน
<laughs>
มันใส่ปีก
เออ ผมยังไม่เห็นไผ่มีปีกเลยเนี่ย
เดินแถวเนี้ยอ้อมเดินเป็นแถวไปก่อน
ฮะ
เดินเป็นแถว
เดี๋ยวเดินกลับ
เฮ้ยเดินเป็นแถวอย่างนี้
เดินเป็นแถว ไปลูกถือไป
มุ่งพูดตามลุงเกียร์ไปนะ
นั่นแหละลูก
มันจะยกไหวเหรอ
ยกไหวเดี๋ยวพ่อช่วยยก ดูเสียนเก็บดอกไม้ เนี่ยเสียนเก็บดอกไม้ ฮะ
ไหวเหรอเนี่ย
ไหวสิ กินยังกินไหวเลย เดินก็ต้องเดินเก็บไหว
ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกิน
ฮะ หน่อไม้ที่นี่อร่อยไหมลูก อร่อยแค่ไหนมาหันหน้ามาดูดิ อร่อยไหมอร่อยอร่อยมาก
ตามันอร่อยก่อน
โถกินยังไงอะถึงอร่อย
ได้
ไม่เล็กเกินหรอก
เนี่ย
โอ้ยมันโคนไปเปล่า
นะก็
นี่
ไผ่ที่นี่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ประมาณ3 ปี
3 ปี
เธอพับถุงนี้ด้วยนะลูก
3ปีนี่
พับปากอย่างนี้สิคะ
ปลูกกี่ปีถึงจะได้กิน
ไปอย่างนี้ได้
ปีเดียว
ปีเดียวปีเดียวนี่คือได้กินเลย
ได้กินเลย6 เดือนได้กินแล้ว
6 เดือน
กินไม่ดีนะ
อย่างนี้ได้
อ่า
ไหน
แล้ว
ได้
แล้วที่นี่ดูแลอะไรบ้างไหม
ไม่ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
ไม่เคยดูแลเลย
คือปลูกแล้วทิ้งแล้วได้กินแน่นอน
ปลูกทิ้งกิน
เป็นน้ำต้นไผ่หรือมั้ง
แล้ว
เป็นต้นไผ่แล้ว
ไผ่ที่นี่คือได้กินทั้งปีไหมหรือว่ากินเฉพาะช่วงหน้าฝน
กินเฉพาะหน้าฝน
ได้เฉพาะหน้าฝน
ถ้ามีน้ำมันกินได้ทั้งปี
อ่าฮะ
ก็ให้น้ำนะ
อ๋อ คือถ้าราดน้ำหรือให้น้ำมันเยอะๆก็คือ มันก็ออกใช่ไหม
ถ้าให้น้ำมันก็ออกตลอด
อ่าฮะหนุนเด็กถือกระสอบนะฮะเด็กถือกระสอบ
เด็กแนวเด็กแนว
กินอย่างเดียวครับเดินไม่เป็น น่ะ
เอา
มาเร็วๆลูก เอาบ้านนั้นเก็บเป็นไหมน่ะ
ไหวไหม
ได้เต็มถุงยัง
อ๋อยังไหวยังไหว
อ่า ไป ยังไหวไม่ไหวเอามาให้พ่อนะนานไป เออต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนั้น เป็นลูกช่างต้องอดทนครับ ไม่ใช่เป็นลูกทหารต้องอดทนนะเป็นลูกช่างต้องอดทน นะ ก็ก่อนหน้านี้เก็บไปมั่งแล้วใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เก็บไป
อ๋อเพิ่งเก็บไป
โอ้ย โอ้โห มันจะตกใส่หนูเนี่ย
ทำไมเราไม่ปล่อยให้มันต้นขึ้นเยอะๆครับ
เยอะไม่ดี
เพราะอะไรเพราะอะไร
เยอะแล้วมันก็ไม่ค่อยแตก
ไม่ค่อยแตกหน่อหรือว่าไม่ค่อย
ไม่ค่อยแตกหน่อ
อ๋อ
มันเยอะเกิน
แล้วไผ่พวกเนี้ยคือถ้ามันไม่มีน้ำมันจะตายไหม
ได้ตัดไปเถอะ นะ
ถ้าไม่มีน้ำมันจะตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายยังไงก็ทนปลูกครั้งเดียวเนาะลงทุนครั้งเดียว
ทนแรง ลงทุนครั้งเดียวปลูกขึ้นตลอดยาว
แล้วที่นี่คือ ปลูกไว้กินหรือว่าขายหรือว่ายังไง
เอาไว้แจกอย่างเดียว
แจกเดียว ที่นี่ไม่เคยขาย
ไม่เคยขาย
นะฮะ ก็ นับคร่าวๆดูก็ประมาณสัก100 กว่ากอเนาะ100 กว่ากออ้าวดูครับ ดูเด็กฟัน หน่อไม้ นะ อันนี้ ลูกพ่อขุนนะครับเนี่ยลูกพ่อขุน ลูกพ่อขุนฟันหน่อไม้ดูดิ จะได้กินไหมวันนี้
แกทักแน่อ้ามอย่างนี้นะ
ดู
เอ้ย
นี่
นะ
ลูกพ่อขุนหากินไม่เป็นแล้วครับ
อ้วนอ่อน
มีมิ้มมึงไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
นะฮะเพราะว่าสมัยก่อนช่วงเดือน 5เนาะ ช่วงเดือน5ก็จะมีรังมิ้มนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาแล้ว
รวมกันแค่
นานๆมา จ๋า โอ้โหถือไม่ไหวละ ไป เดินไป
เนาะ เด็กเก็บ
ทางแม่ของเรานะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ หรือทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะ ไปดูกัน ไหนบรรยากาศทางนี้เป็นยังไงบ้าง ดูหน่อย ขอดูในถุงหน่อยได้เท่าไหร่แล้วครับ
นี่
โอ้โหใหญ่มาก
เพื่อนๆเคยเห็นไผ่บินไหมครับไผ่บิน ถ้าใครเห็นไผ่บิน ช่วยบอกหน่อย เวลาบินมันมีปีกไหม ไป let's go
Let's go.
ไอ้เหมือนกันแล้วบอกให้ตัด
ว่า
ต้นที่เป็นหนู
ไอไปเก็บมา ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นี่ ไม่ใช่มีแต่ไผ่อย่างเดียวนะครับที่นี่ก็จะมี สวนมะม่วงเนาะ
มะม่วง
มีมะม่วงหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามาเก็บกินฟรีบ่อยๆเพราะไร่ที่นี่เขาจะไม่จำหน่าย เขาจะปลูกแจกอย่างเดียว นะฮะ แล้วด้านข้างก็ไออันนู้นเขาเรียกว่าไผ่อะไรนะ เนี่ยนะรอบรั้วน่ะ
ไอ้ลวก
ไผ่ลวกกินหน่อได้ไหมครับ ไผ่ลวกก็กินหน่อได้
อร่อย
ไผ่ลวกที่ผมสังเกตดูก็จะ
จิ้มพริกอะ ไปจิ้มพริกอะ
มีรอบที่เลยฮะ ส่วนมากจะมีรอบที่เนาะปลูกไว้รอบที่ใช่ไหมไผ่ลวก หนักไหมลูก เวลากินกับเวลาเก็บอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
นะ
ฮะ
เวลาเก็บเหนื่อยเวลากินอร่อย
เวลากินเหนื่อยไหมลูก
อร่อย
เวลากินอร่อย
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ข้าวกินได้เลย
<laughs> ที่นี่มีห่านอยู่ตัวนึง
ร้อนเลยนะ
ขาดคู่อะ ห่านขาดคู่ครับ
ระวังนะคะ
ทำไมอะลูกห่านมาทำไม
อ๋อนี่ห่าง
เวลาจะตัดหน่อไม้มันก็จะมาจิกจิก
จิกยังไงอะห่านมันใจดีไหมอะเอาไปเก็บมาเก็บมาเร็ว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 ลุงเปียเอามาแล้ว ฮะ ลุงเปียเป็นพ่อใครลูก พ่อพี่เบนซ์นะฮะ พี่เบนซ์เป็นลูกของใคร ลูกของลุงเปีย
อ่ะ
ฮะ
ได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่ใช้เดี๋ยวใช้เข้า
มาแบ่งไปบ้างเลย เอา เธอจับ
อ้าว
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก จะได้รู้นะลูกว่าเวลาเก็บกับเวลากินอันไหนมันเหนื่อยกว่ากัน ฮะ
โอ้ทำไมปวกขึ้นไม้ไผ่
พอแล้วมันเยอะแล้ว ดู
ปวกมันก็อยากกินหน่อไม้นะ อาม <laughs> เอาเร็วๆ
ปวกมันกินด้วยวะหน่อไม้อะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะแบกหน่อไม้ไปไหน ไปต่อนะคะดูสิคะได้เต็มถุงเลยค่ะตอนนี้ เดินต่อไปค่ะ โอ้ยหาแล้วตาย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 
เฮ้ยมันขู่อ่ะ อามันขู่อาไหมเนี่ย
มันขู่ด้วยค่ะทุกคน
เคยขัว
โห
มาเก็บหน่อไม้เฮ้ยแกลองเฮ้ยลองก้มตัดหน่อไม้ดิจิกตูด
โห
เอาเหรอ
โอ้จิกตูดจิกตูด
ดูนะกูมาแม่งก้มเก็บหน่อไม้แม่งจิกตูดกูใหญ่เลย
ไปแล้วไปแล้ว
อาจับมันแล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ได้หน่อไม้มาเยอะเลย เป็นไงหน่อยไม้แบกมาเนี่ย
เหนื่อยสิ โดนหลอกใช้ให้แบกเนี่ย
เอาปอกหรือเปล่า
โอ้ยร้อนแล้วเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ไม่ปอก เอาไปขยะบ้านนะ
ก็
แม่บอกว่าเดี๋ยวเวลาปอกก็ต้องนั่นเองปอกเอง
ได้มา 2 กระสอบ
เนาะ
แต่มันไม่หวาน
อันนี้คือผลงานของเรานะครับที่เก็บมาเมื่อกี้
โอ้โห
นะฮะ
เขาทำอะไรปะนะ
ก็ได้ 2 กระสอบกับอีก
อะไร
ฟังอะไร
1กอง
ปั่นที่ไหนเคาะดินออก
นะ
ก็กำลังแบกไปที่รถนะคะไปกัน ไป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  โอ้โหส่วนเรา ถืออันนี้จ้ะ ของง่ายๆพอเราอะ โอ้โอ้โอ้ ไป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  ไปเลยใส่ลงไปหน่อยไม้อะไรคะ
นี่ปัดงู
ค่ะ
ได้ถ่ายไหมนะลูก
แกล้งกันทุกวัน เอาเข้าไปค่ะ
มันไม่เอาหน่อไม้ฟาดหัวเนี่ย
ดูได้เยอะเลย
นวล ตึ้งอย่างเงี้ยนะ
ไม่เอามันเก่งมาเดี๋ยวนี้ โน่นเอาไปริม
มันจะไม่เหมือนไผ่บ้านเราธรรมดา
อะไรนะ เป็นไผ่เหรอคะ
เขาเรียกว่าไผ่ริมรั้ว
อ๋อไผ่ริมรั้วอยู่ริมรั้วพอดีเลย
ไผ่ริมรั้ว
ไป อึ๊บ
ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่
เฮ้ยตรงนี้เราทำใหม่แล้วนะอ้วน
ปลูกไว้รอบที่เลยตัวนี้นะครับ
อ้วนดูดิ
ไผ่
อยู่รอบๆเลยนะคะฝั่งนู้นก็มี
อันนี้ แล้วต้นอันนี้ก็ นี่ไงอินทผลัม
ไหน
แล้วอีก 10 ปีเรามาเจอกันอินทผลัม
อิน โอ้10 ปีน่าจะประมาณ คงจำรถไม่ได้มั้ง ว้าวหักแบบนี้ได้เลยเหรอคะเนี่ย
ได้เลย
แรงเยอะเท่านั้นจะหักได้
ไป
ไปกัน
มาต่อที่ มะม่วง3ฤดูนะฮะหรือโชคอนันต์ ฮะเพื่อนเห็นลูกไหมฮะนู่นนี่ ลูกฮะ
จากเก็บไผ่แล้วก็มาเก็บมะม่วงต่อ
วันนี้ อาเปียชวน เก็บมะม่วงต่อนะฮะหลังจากที่เก็บไผ่แล้วนะ เราก็มีของกินทั้งปีที่นี่แต่ที่นี่คือ ไม่ขาย แจกอย่างเดียว
แจกอย่างเดียว
ครับ นะเต็มต้นเลยฝั่งนี้เต็มต้นเลย
ใครมาไปแจก
เอาไปช่วยลุงจับถุง ช่วยลุงจับถุง น้องนี่แหละ ช่วยลุงจับถุง
เอว หนักเหรอ
ฮะโชคอนันต์ โชคอนันต์กินดิบก็อร่อยนะฮะกินสุกก็ดี
สุกอร่อย นี่เก็บเป็นเยอะเนี่ยไปขายมันก็มี
ที่นี่ก็
ที่เมียไปขายเก็บให้เขาไปขาย
อ่าฮะ
ให้เขาไปกินไปขาย
ที่นี่ญาติๆถ้าไม่มีตังค์ก็มาเก็บไปขายเปลี่ยนเป็นตังค์เอา <laughs> แต่เจ้าของไม่ยอมขายนะฮะเจ้าของแจกอย่างเดียว
ไม่ เอาเปล่าเรา นะ
วังทองนี่ มีไผ่กินมีมะม่วงกิน ไผ่ด้วยมะม่วงด้วยแล้วอะไรอร่อยด้วยครับที่วังทอง
แก่แล้ว
ที่วังทองมีอะไรอร่อยอ่ะ
นะ
ที่วังทองมีอะไรอร่อยอีก
มะม่วงอร่อยกับไผ่
<laughs> มะม่วงอร่อยแล้วของดีวังทองอ่ะ
นะ
ของดีวังทอง
ส้มแผ่นไง
ส้มแผ่น <laughs> แล้วผัดไทยไปไหน
ผัดไทยก็ยังอยู่แต่วันนี้ไม่ได้ขาย
ยังอยู่ <laughs> ของดีที่นี่ก็จะมีผัดไทยวังทองเนาะ นักท่องเที่ยวก็จะผ่านมาก็จะมีร้านผัดไทย จำหน่าย
กัด
จำหน่ายอยู่ริมทางก็มีนะฮะหรือจะเป็น อาหารอีสาน
โอ้สุกหลายลูกเลย
ข้าวเหนียวส้มตำนะฮะแล้วก็เป็นช่องทาง
โอ้ยควาย
ของการท่องเที่ยวนะครับไปทางเขาค้อภูทับเบิกก็ไปเส้นนี้ โดยเฉพาะน้ำตกหลักตะการตานี่จังหวัดพิษณุโลกเลย นะ
กำลังกินอร่อยเลยเนี่ย
อุ้ยนั้นสุกแล้วสุกแล้ว
เฮ้ยถุงมีแค่นี้เหรอ
นะ กินชั่วโคตรเลยครับไม่ได้กินวันเดียวนะ
เอ้าสุกจะเอาไปกินเลย
มันโดนยุงกัดยังไงไม่รู้
นะตอนนี้ก็เริ่มตัดกิ่ง
ตรงนั้นอร่อยเดียวแข็งแข็ง
นะ ตัดกิ่ง โอ้บนสุก เพื่อนๆเห็นไหมครับ
สุกขาต้น
สุกคาต้นเขาเรียกว่าสุกคาต้น ฮะ
ป้าตรงนู้น
อ่า ฮะ
ต้มมาแล้ว ลวกหัวนะ
ผลงานที่ได้นะครับวันนี้หนึ่งถุงไก่หนึ่
ครับ
งกล่องหนึ่งลังนะฮะ มีนี่ <laughs> ไปเก็บมาตอนไหนเนี่ย <laughs> ไปเก็บมาตอนไหนมีมะนาวโผล่มาด้วยครับ
ชอบรักมะม่วงที่นี่มากเลยค่ะ
ฮะมีนะ ฮะมะม่วงที่นี่เป็นไงลูก มะม่วงที่
หวานอร่อย
อ่าฮะ
เยี่ยม
เยี่ยมผลงานเมื่อสักครู่นะฮะที่สอยมะม่วงมา
มะม่วงหนึ่งถุงกับหนึ่งกะละมัง
นะฮะมีอ้าว มี อันนี้หน่อไม้อะไรเนี่ย
หน่อไม้ลวกไผ่ลวก
ไผ่ลวกไผ่ลวกนี่คงนับไม่ถ้วนนะเนาะเพราะว่ามีกี่กอเพราะว่ามีอยู่รอบที่ทั้งหมดกี่ไร่นะอ่ะ
น่ะ อยู่ 10 ไร่ที่
10 ไร่มีที่ทั้งหมด10 ไร่ที่นี่ไม่เน้นนะครับที่นี่ไม่
ไม่เน้นขาย
ขายครับเน้นแจก
เน้นแจกอย่างเดียว
<laughs> เน้นแจกอย่างเดียวก็บรรยากาศร่มรื่นนะ ไก่ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไก่หากินเอง
ไก่หากินเองนอนบน
นอนบนต้นมะม่วง
<laughs> นี่ครับธรรมชาติสุดๆนะ อันนี้ก็
นอนบนต้นมะม่วง ห่านก็นอนในน้ำ
นะก็ พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็ ลองกลับมาใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านกันดูเนาะว่าชีวิตพื้นบ้าน ธรรมชาติมันเป็นแบบไหนยังไงอากาศก็ดีนะไร้โควิดอันนี้คือเราไม่มีใครติดโควิดนะครับเพราะว่าผ่านการตรวจโควิดกันเรียบร้อย
ปลอดโควิดปลอดโควิด
<laughs> ครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็พอแค่นี้เอาไว้
วันนี้เราได้แล้วบ้างผลงานวันนี้
วันนี้ก็ได้มะม่วงกับ
มีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้าง
หน่อไม้นะคะ
มีหน่อไม้มีกล้วยแล้วอะไรในกระเป๋าแม่
มะนาว
มะนาวครับวันนี้ก็
เดี๋ยวขอโทษทีนะคะไม่ใช่กล้วยค่ะมะม่วง
อ๋อมะม่วง ครับวันนี้เราได้มา สวนลุงอะไรนะ
ลงเปี้ย
จากอำเภอ
อำเภอวังทองค่ะ
จังหวัด
จังหวัด จังหวัดอะไร
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เรามาเก็บ ผลไม้นะครับปลอดสารพิษ นะฮะช่วงเย็นๆค่ำๆตอนนี้ฝนก็เริ่มครึ้มมาแล้ว สุดท้ายนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ
ชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย อยู่กับใคร กินข้าวยัง อาบน้ำยัง หิวไหม
Whenever you have to, my dearest friend, I love you more than I can.